ทำ3สิ่งนี้ทุกวัน คุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่รุ่งเรือง มากๆเลยนะคะ บนโลกออนไลน์ ใครบ้างคะที่กำลังขายของออนไลน์อยู่ครูขาหนูเนี่ยแหละค่ะ เป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ค่ะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะคะเป็นวิกฤตที่แบบทั้งคนไทยคนต่างประเทศ คนทั่วโลกอะค่ะ เจอกันแล้วก็รู้สึกเลยว่ายอดขายมันตก ลูกค้ามันเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูคะหนูจะทำอย่างไรดีคะ วันนี้ครูพินมาให้เคล็ดลับง่ายๆนะคะทำ3สิ่งนี้ในทุกวันนะคะ จะทำให้เราเนี่ยนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟูยอดขายเฮงปังออเดอร์เข้ามา ลูกค้าเข้ามาทุกทิศทุกทางแน่นอนค่ะ สิ่งที่1นะคะที่เราจะต้องทำในทุกๆวันค่ะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องบอกตัวเองซ้ำๆบ่อยๆค่ะว่านะคะ ปีนี้มันเป็นปีของเรา ฉันมีชะตาเศรษฐีขาขึ้น ฉันคือคนกำหนดเศรษฐกิจของฉันเอง ไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก ไม่เกี่ยวกับภาวะวิกฤตโควิด ดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่บอกตัวเองซ้ำๆค่ะว่า ฉัน มีชะตาเศรษฐีขาขึ้น ฉันหยิบจับอะไรก็เฮง ฉันหยิบจับอะไรก็ปัง ฉันคือคนกำหนดเศรษฐกิจ ของฉันเอง มันไม่เกี่ยวกับใครเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องนะคะ เคล็ดลับข้อนี้เราจะต้องใส่พลังใส่คำพูดด้านดีให้กับตัวเองในทุกๆวัน รู้ไหมคะว่าทุกคำพูดหรือทุกความคิดที่มันออกจากตัวเรา เราคิดอะไรเราพูดอะไรหรือเราเชื่ออะไรในหัวของเรา มันจะกลายเป็นจริงมาเลย หากวันนี้เรามัวแต่ไปเสพข่าววิกฤตนู่นนี่นั่น หรือไปรู้สึกว่ายอดมันขายยอดมันตกคนวิกฤตคนไม่ค่อยซื้อของลูกค้าหายเงียบ ยิ่งเรารู้สึกแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ สังเกตไหมคะว่ายอดขายนับวันมันยิ่งร่อยหรอ มันยิ่งหดลงลดลงลูกค้ามันยิ่งเงียบลงนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราต้องลุกขึ้นมานะ สร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ ใส่ คำพูดดีๆให้กับตัวเอง ใส่ความคิดดีๆ ด้านการขายดีให้กับตัวเอง เหมือนที่ครูพินยกตัวอย่าง ไปบอกพวกเราเมื่อกี้แล้วว่าให้เราพูดบ่อยๆว่าเนี่ยปีนี้เป็นปีของเรา ฉันมีชะตาเศรษฐีขาขึ้น ฉันกำหนดเศรษฐกิจของตัวฉันเอง ไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เกี่ยวกับโลก ไม่เกี่ยวกับวิกฤตอะไรใดๆทั้งสิ้น ฉันคือคนกำหนดมันเองนะคะ ผ่านคำพูดผ่านอารมณ์ความรู้สึกของฉัน และข้อที่2นะคะ นอกจากเราจะมีคำพูดที่ดีความคิดความเชื่อที่ดีในด้านของการขายของเราเองนะคะ ข้อที่2ถ้าเราอยากเฮงอยากปังมากๆนะคะครูพินขอให้พวกเราลองของได้เลย วันนี้ครูพินไม่รู้ว่าพวกเราขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้าหรือขายบริการสิ่งใดก็ตามค่ะ ให้เราสำนึกรู้คุณค่ะ ในสินค้าในงานของเราค่ะเพราะเขาจะนำพาเงินทองนำพาลูกค้านำพาตัวแทนนำพานะคะสิ่งดีๆมาให้เราเมื่อเราสำนึกรู้คุณ เช่น สมมติว่าวันนี้ครูพินขาย กระเป๋ามงคลกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะนะคะนะวันนี้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาให้เราไปนะคะ บอกรักขอบคุณสินค้าหรือบริการของเราครูพินก็จะมาขอบคุณกระเป๋ารักทรัพย์นะคะกระเป๋ามงคลของครูพินขอบคุณนะลูกที่หนูออกฤทธิ์ออกเดชไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายใครได้ใช้หนูนะเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหนูจะไปเสกสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้คนมากมายไปนำพาความมั่งคั่งความโชคดีเงินทองทรัพย์สินเงินทองมากมายไปหาผู้คนนะลูกใครได้ใช้หนูเขาจะเกิดปาฏิหาริย์กันทั้งนั้นเลยเนี่ยให้เราขอบคุณเขานะคะแล้วก็ขอบคุณชมเชยค่ะว่าวันนี้หนูเก่งมากเลยดึงดูดลูกค้าดึงดูดทีมงานดึงดูดเงินทองเข้ามาหาแม่แบบง่ายๆสบายๆเอาอีกนะลูกเก่งมากเลยมาเยอะกว่านี้ยิ่งดีสั่งเขาต่อค่ะเรานะคะต้องนะคะโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วนะเพราะรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ครูพินส่งต่อพวกเราข้อนี้สำคัญมาก หลายคนนะคะแทบจะไม่เคยขอบคุณงานขอบคุณสินค้าขอบคุณนะคะสิ่งที่เราทำอยู่นะคะครูพินให้น้องคนหนึ่งขอบคุณค่ะเพียงแค่2ชั่วโมงเขาขายสินค้าหมดเกลี้ยงทั้งสต็อกค่ะนะทำสิ่งนี้ทุกวันยอดจะปังเราจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูบนโลกออนไลน์และข้อที่3นอกจากการใส่คำพูดดีๆให้ตัวเองนอกจากการบอกรักขอบคุณข้อที่3นะคะสำคัญมากเลยนะคะเราจะต้องนะคะเอาหูเอาตาเอาปากเอาใจเอาความรู้สึกของเราค่ะไปโฟกัสหรือมองเห็นเฉพาะคนที่เขาขายดีหยุดเสพข่าวหยุดมองเห็นหยุดอ่านหยุดฟังข่าวที่มันทำให้เราหมดพลังเช่นวิกฤตแบบนี้โอ้เศรษฐกิจแบบนี้ทำให้คนแบบยอดขายตกต่ำคนตกงานนู่นนั่นหยุดฟังค่ะทุกคนค่ะเอาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจของเราไปมองเห็นเฉพาะคนที่ขายดีและไปยินดีกับเขาเราจะเป็นคนหนึ่งที่ขายดีเช่นกับคนที่เราไปยินดีด้วยนั่นแหละค่ะคือเคล็ดลับที่เราจะต้องทำทุกวันนะ